สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้แฉยับรัฐบาล ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเอง ปมจัดหาวัคซีนพลาดไม่ผิด หมอเรวัตถามกลับสาธารณสุข ครอบกฎหมายนิรโทษกรรมแพทย์ไร้ผิด จงใจ ทำเพื่อตัวเองหรือไม่ งานนี้กลายเป็นประเด็นให้น่าติดตามกันอีกเรื่องหนึ่งกรณีที่มีความพยายาม ออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบกึ่งเหมาเข่ง ให้กับคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาและบริหารวัคซีนโควิด สิบเก้า และมีร่างพรบนิรโทษกรรมดังกล่าวเผยแพร่ออกมา เรื่องนี้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้ออกมาเปิดเผยว่าได้รับเอกสารการนำเสนอแนวทางในการปรับปรุงกฎหมายเพิ่มเติม เพื่อคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์สำหรับการปฏิบัติงานตามข้อสั่งการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเอกสารฉบับทางการหรือไม่ เป็นเอกสารฉบับล่าสุดหรือเปล่า ปัจจุบันได้มีการแก้ไขปรับปรุงอะไรไปบ้างแล้วหรือไม่ จากเอกสารที่ได้รับขออนุญาตให้ทัศนะของผมในเบื้องต้นก่อนดังนี้ ส่วนข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร คงต้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจง เพื่อให้สังคมเกิดความกระจ่างอีกครั้งหนึ่งต่อไป โดยแนวคิดสำคัญของเอกสารนำเสนอฉบับนี้คือ การตรากฎหมายพรกจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากร สาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยหลักการแล้วในสถานการณ์โรคระบาดเช่นนี้การจำกัดความรับผิดทั้งทางอาญาและแพ่งให้กับแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ปฏิบัติด่านหน้าที่ทำงานเต็มความสามารถโดยสุจริตและไม่ได้เลือกปฏิบัติภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว แต่ข้อเท็จจริงหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือการที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเกิดขึ้นรุนแรงอยู่ที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากการตัดสินใจเชิงนโยบายทั้งๆที่ควรจะคาดการณ์ได้ล่วงหน้าอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การไม่กระจายความเสี่ยงในการจัดหาวัคซีน สอง การจัดวัคซีนที่ล่าช้าขาดการวางระบบในการจัดการและการบริหารฐานข้อมูลที่ดี สาม การเบิกจ่ายงบประมาณในการเตรียมความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยา และเวชภัณฑ์ต่างๆที่จำเป็นที่ขาดประสิทธิภาพ ดูเบาต่อสถานการณ์ ประเด็นต่างๆข้างต้น นี้เป็นที่สงสัยจากภาคประชาชน ว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประชาชนต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก ต้องตายคาบ้าน ตายกลางถนน ซึ่งเป็นความสูญเสียอย่างที่ไม่ควรจะเป็น ทำให้เด็กตัวเล็กๆ เพียงไม่กี่ขวบปี หลายคนต้องเป็นกำพร้า และจะไม่ได้รับโอกาสที่จะได้กอดพ่อแม่ของพวกเขาอีก และความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มากมายเหลือคณานับ หลายคนต้องสิ้นเนื้อประดาตัว แถมยังต้องแบกหนี้สินที่ล้นพ้นตัวอีก ควรต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงไม่ควรที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมแบบกึ่งเหมาเข่งแบบนี้ นายวิโรจน์ระบุว่าในข้อที่เจ็ดที่จะคุ้มครองให้บุคคลและคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งหรือมอบหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดหาหรือบริหารวัคซีน ควรจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาลประชาชนทุกข์ยากแสนสาหัสนั้นมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือคณะบุคคลเหล่านี้หรือไม่ ข้อยกเว้นที่กฎหมายนี้จะไม่คุ้มครองที่มีอยู่เพียงสามข้อได้แก่ การกระทำโดยไม่สุจริต การกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง การกระทำเกิดจากการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เป็นข้อยกเว้นที่กว้างเกินไป และในทางปฏิบัติก็สามารถอ้างได้อยู่แล้วว่าทำโดยสุจริต มีคณะร่วมตัดสินใจอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อให้คนพ้นจากความรับผิดได้อยู่แล้ว หากจำเป็นต้องมีพรกฉบับนี้ ก็ควรจะคุ้มครองเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติงานด่านหน้าที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายเท่านั้น แต่ไม่ควรคุ้มครองบุคคลหรือคณะบุคคลที่มีหน้าที่ตัดสินใจในการจัดหาและบริหารจัดการวัคซีน ซึ่งหากดำเนินการด้วยความสุจริตจริง กระบวนการยุติธรรมตามปกติก็คุ้มครองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายกึ่งนิรโทษกรรมล่วงหน้า แบบที่คณะรัฐประหารใช้แบบนี้ การกระทำหรือการตัดสินใจใดๆ ที่ไม่สอดคล้องกับหลักวิชา หรือไม่นำพาผลการศึกษาวิจัยที่เป็นปัจจุบัน ไม่ใส่ใจในคำทักท้วงของผู้รู้ หรือสมาคมวิชาชีพ ถือดีว่าตนเป็นผู้มีคุณวุฒิสูงก็เอาอัตตาของตนเองเป็นที่ตั้ง นำเอาชีวิตของประชาชนมาเดิมพัน ย่อมไม่ควรได้รับความคุ้มครองให้ปราศจากความรับผิดตามกฎหมาย ส่วนจะถูกหรือผิดกระบวนการยุติธรรมโดยศาลยุติธรรมท่านก็จะวินิจฉัยเองว่าควรได้รับโทษทางอาญาหรือทางแพ่ง หรือไม่อย่างไร การออกกฎหมายกึ่งนิรโทษกรรมให้กับคณะบุคคลที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจ เชิงนโยบายที่สำคัญแบบนี้หากในอนาคตเราพบข้อเท็จจริงที่เป็นกรณีบกพร่องอย่างร้ายแรง หรือกรณีที่เล็งเห็นถึงหายนะที่เกิดขึ้นได้ แต่เพิกเฉยลอยชายตามระบบรัฐราชการรวมศูนย์เห็นชีวิตประชาชนเป็นผักปลา แล้วเราจะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนที่ตายไปได้อย่างไร เราจะมีหน้ามองตาของเด็กๆที่ต้องกำพร้าพ่อแม่ได้อย่างไร เห็นด้วยให้คุ้มครองเฉพาะบุคลากรด่านหน้า อย่านิรโทษล่วงหน้าให้กับผู้ที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจเชิงนโยบาย นายวิโรจน์ระบุ ทางด้านของนายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ได้กล่าวถึงกรณีที่มีเอกสารของที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์ และสาธารณสุข กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา เสนอร่างพระราชกำหนดหรือพรก.จำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ว่าตนแปลกใจทำไมต้องออกกฎหมายดังกล่าว เพราะการปฏิบัติหน้าที่ตามหลักวิชาชีพของบุคลากรทางการแพทย์ได้รับความคุ้มครองในกรณีที่ปฏิบัติงานตามหลักวิชาชีพ มีมาตรฐานทางวิชาชีพ ไม่ได้ประมาทเลินเล่อ จะถือว่าไม่มีความผิด เช่นเดียวกับการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ดังนั้นไม่มีความจำเป็นต้องนิรโทษกรรมและหากออกกฎหมายดังกล่าวเพื่อใช้เฉพาะช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงขอต้องตั้งคำถามด้วยว่าทำไมไม่ทำกับทุกสถานการณ์หรือทุกเรื่อง เพราะต้องยอมรับว่าการปฏิบัติหน้าที่ฐานะแพทย์ พยาบาล ทุกสาขาของสาธารณสุข เพราะมีกรณีที่เกิดความผิดพลาด ผู้รับการรักษาเสียชีวิต หรือพิการจากการรับรักษาเกิดขึ้น นายแพทย์เรวัตกล่าวด้วยว่าส่วนกรณีที่ระบุประเภทของบุคลากรที่จะได้รับการนิรโทษกรรม ซึ่งระบุถึงบุคคล หรือคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้ง หรือมอบหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดหาหรือบริหารวัคซีน ตนขอตั้งคำถามว่าต้องการออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของตัวเอง หรือคนกลุ่มใดหรือไม่ หากเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นจริงและมีการเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวเข้าสู่สภา ผมจะคัดค้านอย่างเต็มที่ เพราะมีความสงสัยว่าออกกฎหมายเพื่อตัวเองหรือไม่ เนื่องจากสถานการณ์ระบาดและการแก้ปัญหามีภาพประจักษ์ชัดว่ามีความผิดพลาด บกพร่องอย่างร้ายแรง รวมถึงมีความบกพร่องในการทำหน้าที่จัดหาวัคซีนที่ล่าช้า ทำให้ประชาชนรอคอยวัคซีนจำนวนมาก รวมถึงมีคนเสียชีวิตจำนวนมากหรือไม่ดังนั้นฐานะผู้บริหารเมื่อพบการบริหารที่ผิดพลาด ต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเอง นายแพทย์เรวัตกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Daily News สนุก ดอท คอม และฐานเศรษฐกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี